ต้อมยุทธเลิศลั่นไม่ยอมทิ้งลำพระเพลิง ท้าพิสูจน์ความจริงปมบุปผาราตรี โปรเจกต์ใหม่บุปผา The Movie ดราม่าเดือดสะเทือนวงการดราม่าที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิงไทยช่วงนี้ คงไม่มีประเด็นใดร้อนแรงไปกว่าความขัดแย้งระหว่างสองผู้กำกับชื่อดัง อย่างต้อมยุทธเลิศศิปภาคและพิงลำพระเพลิง กับโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ชื่อว่าบุปผา The Movie ความขัดแย้งที่เริ่มจากข้อสงสัยเรื่องลิขสิทธิ์กลับบานปลายกลายเป็นศึกศักดิ์ศรีที่ทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันในจุดยืนของตนเองอย่างหนักแน่น และพร้อมที่จะสู้กันทั้งในโลกออนไลน์และในชั้นศาล เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อค่ายผู้สร้างชื่อดัง Be On Cloud ประกาศเปิดตัวโปรเจกต์ภาพยนตร์ใหม่ที่หยิบชื่อบุปผามานำเสนออีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่าบุปผา The Movie การเปิดตัวครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมจำนวนไม่น้อย เพราะชื่อบุปผาย่อมทำให้หลายคนนึกถึงภาพยนตร์ระดับตำนาน บุปผาราตรีผลงานที่เคยสร้างชื่อให้กับวงการหนังไทยในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ด้วยสไตล์การเล่าเรื่องที่ผสมผสานทั้งความสยองขวัญและอารมณ์ขันแบบเสียดสีสังคม จนทำให้หนังเรื่องนี้กลาย